โครงการจังหวัดไอโอดีนยั่งยืนมุ่งสู่เด็กตักศิลา สี่จุดศูนย์ ของจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือที่เรียกว่า Smart Kids Taksila สี่จุดศูนย์ ก็เป็นโครงการบูรณาการการทำงานร่วมมือกันของจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเนี่ยกำหนดให้เป็นวาระของจังหวัด นะเพื่อมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เด็กมหาสารคามเนี่ยเป็นคนดีเก่งและมีความสุขนะครับโดยการกลไกการขับเคลื่อนการดำเนินงานเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งคณะทำงานในระดับจังหวัดหรือเรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดทั้ง ส่วนราชการภาคเอกชนนะครับแล้วก็องค์กรท้องถิ่นนะครับซึ่งก็มีในระดับจังหวัดก็จะมี สามสิบหก หน่วยงาน Smart Kids ตักศิลา สี่จุดศูนย์ เนี่ย มุ่งให้เด็กเป็นคนดีเก่งมีความสุขเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ ขับเคลื่อนร่วมกันทั้งจังหวัดนะครับประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งที่เราดำเนินการมาก็จะมีเรื่องของการ มาตรการการให้เด็กในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยได้รับ อาหารนะฮะโดยเฉพาะไข่นะครับก็กำหนดว่าเด็กต้องได้รับอย่าง รับประทานไข่เนี่ยอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งคน ได้รับประทานหนึ่งฟองต่อวันนะซึ่งที่ศูนย์เด็กเล็กทุกแห่งนะครับศูนย์พัฒนาเด็กทุกแห่งในจังหวัดมหาสารคาม ผลการดำเนินงานเนี่ยเป็นที่น่าพอใจอย่างมากนะครับ ตัวเลขหรือว่าผลลัพธ์ทางสุขภาพของ กลุ่มมารดาและและเด็กเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับรวมถึงเราเองก็ตอนนี้กำลังติดตามพัฒนาการ ทั้งด้าน ไอ คิว อี คิว เอ็ม คิว ก็คือทางด้านความฉลาดทางด้านความฉลาดทางอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็กำลังติดตามผลลัพธ์ในในระยะยาวนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะ ทำให้เด็กมหาสารคามนะครับกลายเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะครับเป็นคนดีคนเก่งและก็มีความสุขแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นคนคุณภาพของจังหวัดมหาสารคามต่อไปครับ